มาแล้วนะคะสำหรับลาวพัฒนาและเลนะคะ วันนี้นะคะของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ลาวพัฒนานะคะกับเลคิดสูตรแยกออกมานะคะ ก็คือจะมีเลขสองตัวนะคะที่เจาะให้นะคะ ก็ได้แก่เลข ห้าศูนย์ ห้าเก้า เก้าศูนย์ แปดหก เก้าหก เก้าแปด รูดนะคะ ตัวรูดให้รูดเก้ากับรูดศูนย์นะคะ เลขเบิ้ลก็ให้สองตัวนะคะ เลขเบิ้ลได้แก่เลข เก้าเก้า และ ศูนย์ศูนย์ เนาะ ใครเล่นลาวพัฒนานะคะ หรือเลนะคะ นุชเจาะให้สองตัวตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครจะตามนะคะ เลข ก้านธูปเนาะ ก็เชิญรับชม ต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับเลขก้านธูปนะคะ แนวทางทุกหุ้นเลยนะคะ คุณอาจจะไม่ชอบเลขที่นุชจับนะคะ ของลาวพัฒนาและเลนะคะ คุณสามารถเลือกเลขในตารางนะคะ เลือกเลขที่นุชทำเนี่ยเป็นเลขแปลงนะคะของเลขก้านธูปนะคะ เลขก้านธูปวันนี้นะคะที่จุดได้นะคะคือ แปดเก้าหก เนาะ และนุชแปลงให้นะคะ ให้อีกสามตัวคือ สามเก้าหก แปดศูนย์หก สามศูนย์หก นะคะ สำหรับสองตัวนะคะที่จับให้นะคะก็ได้แก่เลข แปดเก้า สามเก้า แปดหก สามหก เก้าหก ศูนย์หก นะคะ ถ้าเบิ้ลนะคะ ใครชอบเบิ้ลก็ แปดแปด เก้าเก้า หกหก นะคะ ก็เป็นแนวทางหุ้นนะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าไม่ชอบเลขที่จับให้ก็สามารถเลือกเลข ก้านธูปใบก้านธูปได้เลยนะคะ ถ้า ใครเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะคะ ถ้าชอบแนวทางนะคะ หรือคลิปนุชนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็จะมาแบ่งปันตัวเลขให้ทุกวันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใครที่เข้ามารับชม เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกคนเลยค่ะ